โอเคครับก็สวีดัสสวัสดีอ่าชาวเกม จี ที เอ ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม gtav Roleplay แล้วกันอ่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟแปดบิตนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนหาเงินนะครับแบบรวยไวๆครับน้องๆอันดับแรกน้องๆก็ต้องเลือกอาชีพก่อนเลยนะครับน้องๆจะทำอะไรนะครับผมแต่ก่อนเลือกอาชีพนะครับผมพี่แนะนำให้น้องๆเช็คค่าเงินในเกมด้วยนะครับผม อ่ะเซิร์ฟนี้นะครับแปดบิตก็พิมพ์ทีแล้วก็ทับไปด้วยนะ Eco Money นะครับผม ตอนนี้ก็ราคา อะไรแพงสุดวะ น่าจะเป็นไม้อะไม้กับตกปลาครับผมทำเร็วๆอะครับผม ก็แต่ไม้ไม้ก็ไม่เร็วนะไม้ตัดช้าอยู่นะ ก็จะเป็นองุ่นนะที่ราคาลองมาราคาดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปตกปลาดีกว่านะครับน้องๆ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาชีพก่อนครับเดี๋ยวเราไปที่พาวก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอไปเบิกมอไซค์ก่อนนะครับผม
What? What the fuck?
เอาชนหาพ่อมึงเหรอไอ้ เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
โหล
โหลพ่อมึงไง โอเคเราไปดีกว่านะครับผมไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษนะจ๊ะไปแล้วจ้า พวกแม่งตามมาเปล่าไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวเราไปทำงานของเราดีกว่านะครับวันนี้เราจะไม่มาเกณฑ์คนนะครับ เนื่องจากเราเกณฑ์ไปมากพอนะครับผมกับเซิร์ฟนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะบินวันไหนนะครับน้องๆอืม เฮ้ย มันเอาว่ะ มันเอาว่ะ มันเอาว่ะมันเอาว่ะ มันจะเล่นพี่แล้วครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนละกัน อุ้ยเลย โอเคครับผม ชนทำพ่อผมเลยเนี่ย มาแล้วครับไปครับใกล้ถึงพาวนะครับผมพี่ขอเบิกรถก่อนนะครับผม เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงรถว่ะโอเคครับผมไปดีกว่านะครับไปตกปลาดีกว่าครับน้องๆแนะนำให้น้องๆหมอบนะครับขับรถ บางเซิร์ฟนะเซิร์ฟนี้บางคันยกรถแล้วเอ้ยยกล้อแล้วรถแรงนะเอาจริงๆพี่ก็ปรับเสียงไมค์ใหม่นะครับน้องๆพี่ไม่รู้ว่าน้องๆจะได้ยินชัดกันหรือเปล่านะครับแต่พี่คิดว่าน้องๆได้ยินกันชัดหูแตกแน่นอนกูบอกไว้เลย โอเคขับรถก็ผิดเลนด้วยอ่ะพอดีไม่ใช่วัยรุ่นอเมริกาครับผม เป็นวัยรุ่นเมืองไทยครับอืม เดี๋ยวเราไปตกปลาดีกว่าเออไม่อยากพูดมากละไปละ เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงอ่า เขตตกปลานะครับผม เฮ้ยพี่ชายไปไหนพี่ชายโอ้ เอ้า ไอ้ เหยียบกูเฉย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เกิดมาแล้วนะครับผมแล้วเราก็ได้ไปเบิกรถมาใหม่แล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตกปลาดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ถึงจุดตกปลานะครับผม ไม่รู้ว่าราคาตกยังนะพี่รอเกิดพักนึงอะสี่นาทีอะเมื่อกี้นะ โอเคครับผม ไปเลยครับตรงนี้ข้างหน้าเรานะครับเป็นจุดตกปลานะครับผม ซึ่งเราเซิร์ฟนี้เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราตกได้เลยนะครับอุ้ย โอ้ ตกปลาไม่พอตกน้ำด้วยกู โอ้อะไรวะเนี่ยวันอะไรของกูวะเนี่ย ไม่ไหวเลย โอ้เสียใจว่ะเฮ้ยเอ้ยจะมาตกปลาแต่เสือกตกน้ำไม่สัตว์ไม่มันจะฟัก ตอนนี้ราคาปลาเหมือนจะลงนะองุ่นจะขึ้นนะ เอาจริง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตกปลาให้น้องๆดูก่อนนะครับผม อาจเราอาจตกเสร็จแล้วก็ของอาจจะขึ้นก็ได้นะอาจจะเป็นไปได้นะเออมีส่วน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แต่ข้อเสียของการตกปลานะครับผมมันจะแบบตกปลาได้ซ้ำมาครับผม
แล้วก็เคยดูอยู่นานเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยบังเอิญไหมเนี่ย
ไม่บังเอิญ
<laughs>
ที่ย้อมผมสีทองวะ
อ่าอ่าเราทำหลายสีแล้ว
อ๋อเราอยู่กิ้งนายด้วยได้ปะ
ได้ไม่เป็นปัญหา ตอนนี้ราคาปลาก็หกร้อยกว่าบาทนะครับผมแต่ว่าพี่ได้มาไม่ครบนะครับผมก็เก็บแบบเอาตัวไหนเต็มก่อนก็เอาตัวนั้นมาขายก่อนเลยครับผม ไม่รอครับผมมันเสียเวลาครับมันชอบแบบซ้ำนะครับผมก็ทำเรื่อยๆครับผมอันไหนราคาดีก็ทำไปนะครับ ชิวๆครับผมอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปขนองุ่นกันต่อนะครับผมโอเค เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าปลาเราขยันเก็บนะครับแบบเก็บมาให้เต็มทีเดียวเลยนะครับผมก็จะได้ราคาดีนะครับผมก็ได้เงินเยอะนะรอบนึง แต่เรามันก็เสียเวลาตรงที่ปลามันชอบซ้ำอะครับน้องๆเพื่อนๆเออ แนะนำว่าถ้าอันไหนเต็มก่อนก็เอามาขายเลยทีเดียวดีกว่า ประมาณนั้นซ้อนได้มั้งซ้อนได้ดิ
ซ้อนได้ซ้อนได้
เดี๋ยวเดี๋ยว mark ให้เดี๋ยว mark ให้
โอเค
ไอ้ไอ้บุ๊กเกอร์อยู่ไหนวะ
เอารถไปเก็บกระดาษครับ
โอเค mark ให้ละ เฮ้ยใครเรียกตัวมึงวะบุ๊กเกอร์
เอ้ยพี่ชายเซฟฟิลอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับ
ใครเรียกผมใครเรียกผมครับเมื่อกี้
เจอกันที่เก็บองุ่นนะบุ๊กเกอร์
โอเค เราไปก่อนนะ
โอเคโอเค
<laughs> พี่ชายจำผมได้ปะเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครเหมือนกัน
อ้าว <laughs> อย่าแทงกูนะ
เจอกันตรงตบปลาโหลืมละลืมน้องไปละไม่คุยกับพี่ชายละ
เอา <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้ว เอา วี ไอ พี แตกไอ้เหี้ย ตามทันไหมเนี่ย มันน่าจะเป็นเด็กเอ๋ยยังขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ โอ้โหสีดำเมี่ยมเลยเมื่อกี้นี้เกือบไปแล้วเกือบไม่รอดบอกไว้เลย ยังมีคนจำกูได้เหรอโอเคครับผมเก็บองุ่นต่อครับผม แล้วเก็บเสร็จ process เสร็จองุ่นน่าจะราคาขึ้นอยู่นะเก็บไปเรื่อยๆครับผมเก็บไปยาวๆนะครับผมถ้าใครยังไม่อยากขายก็ได้นะครับผมไว้ขายตอนราคาที่มันขึ้นแบบ สูงๆนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็เป็นการการขายที่ดีนะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็ทำแบบนั้นนะครับ
ฮัลโหลเราตามนายไม่ทันเลย
เออรถเราแรง
โอ้โห
สองแสนเอง สองแสนห้า
เนี่ยว่าจะซื้ออยู่เหมือนกัน
เออเอามาทำงานหนีตำรวจได้อยู่ที่คนขับด้วยต่อให้แรงแค่ไหนคนขับไม่ดีก็เท่านั้นแหละ
เฮ้ยเราเคยขับแล้วนะเว้ยแบบเนี้ย
เออแรงอยู่แรงอยู่
เฮ้ยลองแลกกันขับไหมตอนกลับอ่ะ
เอางั้นเหรอจะไป process เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป process เวลาขายนายจะรอราคาขึ้นก่อนก็ได้หรือว่าจะอันนี้ จะขายเลยก็ได้แล้วแต่นาย
ขายเลยขายเลย
แต่ตอนนี้ราคาก็ห้าร้อยอ่ะขายได้อยู่แต่ถ้าต่ำกว่าสี่ร้อยเราแนะนำให้แบบว่าเก็บไว้ขายตอนราคาขึ้นดีกว่าแป๊บเดียวมันก็ขึ้น
เออมันถูกเกินถ้าสี่ร้อยอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเช็คอีกทีตอน process เสร็จเก็บไว้อยู่นะองุ่นอ่ะถ้าราคาดีๆเก็บแป๊บเดียวก็ไป process ขาย จบ แต่เราจะแนะนำนะเว้ย process เสร็จแล้วเราก็มาเก็บต่อแล้วเราก็ไปขายแล้วเราก็ไป process แล้วเราก็กลับมาเก็บเว้ยโคตรเจ๋งอ่ะเราจะบอกไว้ให้เทคนิคเรานะเว้ยระยะทางแบบไม่ไม่เสียเวลามากเออ
เอาแล้วรถนายอ่ะ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวมาให้เห็นแผนที่ไหม
โอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยวไปปลดล็อกให้ รออย่างนี้แป๊บนึง
โอเคโอเค
เอาเอาไป ลอง test เจอกันที่ process ไอ้เหี้ยเกือบชนเมื่อกี้นี่ โอเคเดี๋ยวตัดไปถึงตอน process เลยละกัน
A few moments later.
มันไม่เดินไปไหนเลยจริงๆนะ พี่ชายเห็นคนแถวรู้ไหมไอ้หน้ากากแซนต้า
น่าจะรถล้มตายมั้ง
อ๋อว่าอยู่นิ่งกริก
รถรถคันสีขาวอะ
อ่าผมแลกกับมันขับไง
เฮ้ยลองแลกกันขับไหมตอนกลับอ่ะ
ร่วงกลางถนนนะ
<laughs> อย่างขำเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปดูน้องรักก่อนครับผมอ่ามันน่าจะรถล้มอยู่นะครับผม ว่าอยู่แม่งทำไมนิ่งกริกเลย <laughs> เอ้ยตำรวจเยอะเนี่ยน่าขุนเงินแดงมากเลยน่าทำเงินแดงมากเลย แต่ไว้ก่อนเดี๋ยวขอมาทำทำคลิปนี้ให้น้องๆดูก่อนนะครับผมมาวิธีหาเงินนะครับผม น้องๆแค่ดูว่าตารางเงินอ่ะอันไหนมันเยอะกว่าน้องๆก็ควรจะไปทำนั้นนะครับผมหรือไม่น้องๆเวลาน้องๆได้ของมาแล้วราคามันลดนะครับน้องๆเก็บไว้รอก็ได้นะครับผม ที่การันตีเลยนะครับว่าของไม่เต็มตัวแน่นอนนะครับนอกจากของมันจะซ้ำนะครับผมเทคนิคเก็บองุ่นนะครับผมก็มา process แล้วเราก็สามารถไปเก็บอีกรอบได้นะครับผมแล้วก็กลับไปขายนะครับ ซึ่งอ่าที่ผมมา process แล้วก็กลับไปเก็บอีกรอบนะครับผมซึ่งระยะทางมันก็ เหมือนกับตอนมากับตอนกลับอะครับผมอ่ะระยะทางมันจะใกล้เหมือนเอาเป็น ไร่องุ่นไร่องุ่นเป็นแบบทางผ่านนะครับผม เออไม่รู้รู้เรื่องกันหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็ลิ้นเริ่มพันละเออง่วงนอนด้วยครับผม ก็เดี๋ยว มาทำตรงนี้เสร็จก็จะไปแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวตัดไปถึงมันเลยแล้วกัน มันน่าจะเกิดละมันน่าจะเกิดละโอ้ไม่ไหวเลยรถเลอะเลยเก็บยาวๆครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมตอนนี้องุ่นเราก็เต็มแล้วนะครับผม เต็มสองร้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปขายกันดีกว่านะครับผม เช็คราคาก่อนนะครับผม โอเคองุ่นอบแห้งห้าร้อยสามสิบสองบาทนะครับผมก็ถือว่าได้ราคาอยู่นะจริงจริงมันดีราคาไปได้ถึงหกร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไป เราไปขายของกันดีกว่า
A few moments later.
โอเคโอเคเราถึงพื้นที่ขายนะครับผมหนำกอไปแล้วโอเคครับเก็บรถเสร็จแล้วเราก็เอาของไปขายนะครับตอนนี้องุ่นเท่าไหร่นะเช็คราคาก่อนนะองุ่นสี่ร้อยโอ้โหเนี่ยเก็บเก็บไปขายเลยอย่างเงี้ยราคาไม่ดีนะครับผมมา ถ้าน้องๆอยากจะขายนะครับน้องๆก็ขับสามารถขายได้นะครับผม อืม ขายได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ราคามันยังไม่ดีอะครับพี่ก็จะขอแบบยังไม่ขายก่อนนะครับผมตอนนี้มันสี่ร้อยเองเมื่อกี้มันห้าร้อยอะเออเช็คราคาครั้งล่าสุดนะครับมันห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมก็ตอนนี้มันตกมาสี่ร้อยเอาไว้เราราคาดีแล้วกันเนาะเราค่อยขายนะครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมน้องๆก็สามารถแบบไปเก็บอ่าเก็บองุ่นแล้วก็ไป process แล้วก็ย้อนกลับมาเก็บองุ่นนะครับแล้วก็มาขายนะครับผมอาชีพอื่นก็เหมือนกันนะครับผมยกเว้นตกปลานะครับผมก็อาชีพไหนที่มันทำงานหลายๆรอบอะน้องๆก็สามารถ